คู่ต่อมานะครับคู่สุดท้ายนะครับผมฉลามขาววีน่ามวยไทยเจอกับ คฑาวุธทุ่งเศรษฐีวิลล่าสปอร์ตนะ ก็สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับชกกันในรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับผมในกติกามวยไทยสามยกยกละสามนาทีนะครับ เรามาดูข้อมูลสถิติของนักชกกันนะครับผมเริ่มต้นด้วยทางฝั่งสีแดงนะครับฉลามขาววีน่ามวยไทยนะครับผมสถิติการชกที่ผ่านมานะครับ ชนะยี่สิบแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับรวมทั้งสิ้นยี่สิบห้าไฟนะครับมาจากปราจีนบุรีนะครับฉลามขาววีน่ามวยไทยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับ คฑาวุธทุ่งเศรษฐีวิลล่าสปอร์ตนะครับสถิติการชกที่ผ่านมานะครับก็ชนะห้าสิบแพ้สิบแปดเสมอสองนะครับมาจากกำแพงเพชรนะครับผม เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่หนึ่งกันนะครับผมจังหวะนี้ฉลามขาวเตะขึ้นมานะติดการนะครับผมของคฑาวุธและคฑาวุธเตะสวนมาโดนหมัดของฉลามขาวคฑาวุธก็เลยออกหมัดสวนขึ้นไปและจังหวะนี้ฉลามขาวจะถีบโดนเกี่ยวได้และจังหวะนี้ฉลามขาวออกหมัดสาวเข้ามานะแต่ไม่โดนนะ และจังหวะนี้เตะเข้ามานะครับฉลามขาวโดนทางคฑาวุธต่อยลำตัวมาและจังหวะนี้เตะยับมาขวาของคฑาวุธนะ และจังหวะนี้อื้อหือแข้งสูงของฉลามขาวนะครับผมไม่โดน และฉลามขาวเข้ามาในจังหวะนี้นะออกหมัดเข้ามาไม่โดนนะ โดนทางคฑาวุธนะครับผมสวนหมัดเข้ามานะซ้ายขวาเข้าไปในช็อตนี้นะฮะโอ้โห และช็อตนี้นะเตะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคฑาวุธแต่โดนเกี่ยวแข้งได้เลยออกหมัดขวาแก้เขินไปก่อนนะสำหรับคฑาวุธนะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่สองกันนะครับผมจังหวะนี้นะครับคฑาวุธต่อฉลามขาวมาสับต่อเข้าไปก่อนเลยนะโอ้โหในช็อตนี้ เล่นเอาฉลามขาวนี่คือแบบไม่ไหวเลยนะโดนเข้าไปนี่นะเบียดศอกซ้ายเข้าไปแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาแต่หมัดขวาไม่โดนนะในช็อตนี้ ฉลามขาวนี่คือร่วงลงไปนอนกองกับพื้นติดพิงเชือกไปเลยนะโอ้โห นี่นะอีกทีหนึ่งนะศอกซ้ายเข้าไปนะโอ้โห ดอกเดียวร่วงเลยนะนี่นะ โอ้โหโดนเข้าไปนะครับผม เล่นเอาทางฉลามขาวนี่คือต้องพิงนอนนะพิงเชือกไปเลยนะครับกรรมการนี่คือจับนับน็อกไปเลยนะ ก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ไปทางฝั่ง คฑาวุธ ทุ่งเศรษฐีวิลล่าสปอร์ตนะครับที่เอาชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ไปได้ในยกที่สองนะครับยินดีด้วยนะครับ โอ้โห